ชิมลูกชิ้นปลาก่อนนะ จิ้มน้ำจิ้ม
เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย
ใส่เครื่องนะครับ จะมีพริกเขียวพริกแดงนะครับมะเขือเทศรากผักชีนะครับ แล้วก็ตัวกระเทียมดองหั่นหั่นนิดนึงนะครับ จากนั้นตามด้วยน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือนะครับ น้ำกระเทียมดอง น้ำปลานิดหน่อยนะครับ น้ำปลาเราไม่ใส่เยอะนะครับเดี๋ยวจะเน้นเป็น เกลือ จากนั้นเทใส่กระทะแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นผมจะใส่มะขามเปียกนะครับ อันนี้ผมตวงมาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นสูตรให้นะครับ ทุกอย่างเริ่มเดือดนะครับ ผมเติมน้ำส้มสายชูไปอีกนิดหน่อยนะครับ ระหว่างที่รอเคี่ยวน้ำจิ้มนะครับ เราจะมาทอดลูกชิ้นปลาระเบิด นี่อันนี้คือ วิธีที่ทำให้มันเป็นกรอบๆเป็นแท่งๆนะครับ คือถ้าลูกชิ้นปลามันยาวๆเราหั่นสามแบบนี้ นะครับ บอกเลยอร่อยมากนะครับ จากนั้น น้ำมันเนี่ยแค่พอร้อนนะครับ ใส่ลงไปเลย ถ้าใส่ไปแล้วอุณหภูมิมัน drop ลงนะครับ ก็เพิ่มไฟนิดนึงนะครับ คือถ้าเราใส่ทั้งชิ้นนะมันก็ได้ความกรอบแหละ คือมันจะ กรอบนอกนะครับ นุ่มในแต่ส่วนตัวไม่ชอบชอบแบบ ที่มันแบบกรอบๆทั้งอันนะครับอันนี้นะครับ เราเอาทอดลูกชิ้นอยู่นะครับ น้ำจิ้มเราก็เคี่ยวไปด้วยนะครับ นี่ก็ใช้เวลาสักพักนึงมันจะเริ่มเหลืองแล้ว มันจะเริ่มมีความกรอบแต่ผมจะเอาอีกนิดนึงนะครับ ให้มันสีเข้มๆหน่อย อันนี้นะครับ น้ำจิ้มเห็นไหมมันเริ่มแบบ มีความข้นแล้วนะอันนี้คือเดี๋ยวพอเย็นปุ๊บมันจะข้นเลยนะครับ ส่วนนี้เราไม่ต้องใส่แป้งนะครับนะะเดี๋ยวเราพักทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะครับ อ่ะหลังจากน้ำจิ้มเย็นนะครับนี่ นี่คือเห็นไหม มันจะข้นพอดีนะครับ แบบที่เราไม่ต้องใส่แป้งเลยนะ เห็นไหมบอกเลย นะครับยิ่งเอาไปแช่เย็นนะครับ มันจะยิ่งข้นขึ้นอีกนะ ตอนใส่ผักชีก็คือ เอ่อน้ำจิ้มต้องเย็นแล้วนะครับนะ ถ้าใส่ไปตอนร้อนๆผักมันจะเฉานะครับ แล้วก็น้ำจิ้มมันจะเสียง่าย บอกเลยนะครับว่าทอดแบบนี้คือ กรอบอร่อยมากกินกับน้ำจิ้มที่มีความแบบ เปรี้ยวๆเค็มๆหวานๆเผ็ดๆนะครับ เข้ากันมาก นะครับนะยังไงใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ